อ๋อคนนี้เป็นบอดี้การ์ดแม่ใช่ไหมเห็นประจำเลย เออเออเนี่ยแหละที่ที่เห็นหลายรอบอ่ะ เออ
ตอนพี่เสียบไม้นะ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ข่าวสดออนไลน์นะเรากำลังอยู่ที่สำนักงานอัยการภาคหนึ่งนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะฮะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้พานางพนิดานะครับคุณแม่ของคุณแตงโมนิดานะฮะมาพบอธิบดี อัยการภาคหนึ่งเพื่อยื่นหนังสือให้มีการตรวจสอบ คราบเลือดบนเรือสปีดโบ๊ทนะครับหลังนายอัจฉริยะอ้างว่าทีมงานตัวเองนะครับสามารถตรวจสอบพบคราบเลือดบนเรือ ลำดังกล่าวซึ่งยังไม่ระบุนะครับว่าเป็นคราบเลือดจริงหรือไม่หรือว่าเป็นคราบเลือดของใครนะครับ จึงมาร้องขอให้ อัยการภาคหนึ่งซึ่งเป็น หน่วยงานที่มีลำดับศักดิ์ ในการสั่งการกำกับดูแลอัยการจังหวัดนนทบุรีที่เป็นเจ้าของสำนวนคดีนี้นะฮะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มีการตรวจสอบดังกล่าวนะครับซึ่งตอนนี้นายอัจฉริยะก็กำลังพูดคุยอยู่กับเจ้าหน้าที่ของอัยการภาคหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ถามหาหลักฐานยังไง
เก็บภาพความจริง อินเทอร์ ผู้สนับสนุนไปเก็บภาพ อืม
ครับท่านผู้ชมสำหรับประเด็นเทียบเคียงที่น่าสนใจในขณะนี้นะครับก็มีประเด็นของเพจ Happy Melon นะครับซึ่งเป็นเพจที่บางแจ็คมาเปิดไว้ก็ได้เมื่อคืนนี้มีการโพสต์คลิปเสียงความยาวประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับอ้างว่าเป็นการพูดคุยระหว่าง คุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมนะครับพูดคุยกับบังแจ็ค โดยเนื้อหาในคลิปก็ระบุ เป็นการระบุทำนองว่า ขออภัยครับท่านผู้ชมมีปัญหาติดขัดทางสัญญาณนิดนึง ครับตัดกลับมาที่ เรื่องเมื่อสักครู่ที่ผมได้บรรยายไปเมื่อครู่นะครับก็เป็นเรื่องเมื่อคืนนี้นะครับมีการเปิดเผยคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่าง คุณโรเบิร์ตแล้วก็ ขออภัยครับคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมแล้วก็เป็นเสียงของบางแจ็คนะครับ ที่มีการพูดคุย โดยเป็นการพูดถึงอ้างถึงคุณกติกอดีตผู้จัดการของคุณแตงโมนะครับ ซึ่งเนื้อหาภายใน คลิปสนทนาดังกล่าวก็เป็นการสนทนาในเชิงตำหนิ ในคลิปเสียงมีเสียงผู้ชายที่น่าจะเป็นเบิร์ดพูดว่า มึงไม่ดูแลแฟนกูเท่านั้นแหละ เพราะผมคุยกับกติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโมผมถามว่าทำไมกติกไม่ดูแลโมมันบอกว่า ฉันจะดูแลมันยังไงมันไม่ใช่เด็ก สองถึงสาม ขวบนะ ฉันก็อยากจะนั่งดูตาเออฉันก็อยากนั่งสวยนั่งตากลมของฉันนะสิ คำคำนี้มันทำให้ผมไม่อยากคุยกับมันอีกเลยอันนี้เป็นเสียง ที่อ้างว่าเป็นเสียงของคุณเบิร์ตนะครับ คุณเบิร์ตนะครับคุณเบิร์ตขออภัยอีกครั้งครับจากนั้นก็มีเสียงของบังแจ็คพูดว่าคำนี้มันพูดไม่ได้พูดได้ไง นี่เป็นการโต้ตอบสนทนากันระหว่างคุณเบิร์ตและคุณแจ็ค คุณบังแจ็คนะครับ ก็เพจรายการข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ก็ได้รายงานไว้ด้วยนะครับว่ามีจากการติดต่อไปยังคนใกล้ชิดของเบิร์ตยืนยันว่าเป็นเสียงเบิร์ตจริงแต่ไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงของเบิร์ตคุยกับบังแจ็คหรือไม่ ซึ่งเบิร์ตอาจจะไปคุยกับเพื่อนแล้วระบายปรับทุกข์ แต่ถ้าเป็นเสียง เบิร์ตคุยกับบังแจ็คจริง ก็อาจจะเป็นการคุยกับเพื่อนแล้วบังแจ็คเอาเสียงมาตัดต่อนะครับอ่านี่ก็เป็นนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่ อัยการ สำนักงานอัยการภาคหนึ่งครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเราได้มาติดตาม คุณอัจฉริยะกับแม่พนิดาครับ ที่เดินทางมาพบอธิบดีอัยการภาคหนึ่งเพื่อร้องขอให้มีการตรวจสอบ หลังนายอัจฉริยะอ้างว่าพบ คราบเลือดบนเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุนะครับจึงต้องการให้อัยการภาคหนึ่ง ซึ่งมีอำนาจสั่งการไปยังอัยการจังหวัดนนทบุรี ให้มีการตรวจสอบอีกครั้งในประเด็นที่กล่าวไปเมื่อครู่นะฮะ ก็คุณอัจฉริยะก็ได้เดินทางมาถึงที่อัยการภาคหนึ่งตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็รอคุณแม่พนิดาเดินทางมาถึงในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจากนั้นก็ขึ้นไปพบ อธิบดีอัยการภาคหนึ่ง ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับแล้วก็ลงมาเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ก็ยังคงมีการยืนพูดคุยอะไรบางอย่างอยู่มาประมาณ หลายนาทีแล้วนะฮะ จะเห็นได้ที่บริเวณมุมขวามือ จะมีชายร่างใหญ่นะครับซึ่งเป็นคาดว่าจะเป็นบอดี้การ์ดที่สสเต้นะเคย ระบุไว้ว่าได้จ้างวานมาดูแลคุ้มครองคุณแม่นะครับ ครับตัดกลับมาที่เรื่องทางคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเมื่อวันนี้วันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับ คุณแม่พนิดาได้เข้าพบกับผู้ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหรือตำรวจไซเบอร์หลังจากที่ มีประเด็นเรื่องการส่งโทรศัพท์มือถือไปให้บังแจ็คที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง ตำรวจได้ สอบปากคำคุณแม่พนิดาโดยใช้เวลานานหลายชั่วโมงเพราะมีคำถามมากกว่าสามสิบคำถาม นะครับ โดยตำรวจไซเบอร์ก็ยังได้ประสานไปยัง เฟซบุ๊ก ประเทศไทยเพื่อให้ระงับบัญชีของคุณแตงโมในประเทศไทยทั้งหมด นะครับนี่ก็เดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์กับคุณอัจฉริยะถึงการเดินทางมาที่อัยการภาคหนึ่งในวันนี้กันนะครับ โทษครับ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 
ขยับเหรอ ทางนี้เหรอ
พร้อมไหม
โอเคครับพี่อ่านครับวันนี้เนี่ยมาที่ภาคหนึ่งอัยการภาคหนึ่งในประเด็นไหนบ้าง
ก็ผม รับมอบอำนาจจากคุณแม่มายื่นร้องขอขอความเป็นธรรม ให้ท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งนะ ทำการสอบเพิ่มเติมอีกแปดประเด็นนะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือประเด็นเรื่องของ การตรวจคราบเลือดบนเรือ ตามที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยใช้ ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลาง นะครับหรือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมก็ได้ นะครับแล้วก็โดยที่มี ว่าจะเป็นคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ดีนะหรือหมอธวัชชัยก็ดีแล้วก็มีสื่อมวลชน แล้วก็มีทางเราเป็นตัวแทน ในการตรวจอะลูมินอลเทสอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นหัวใจหลักของของหนึ่งในแปดข้อนะครับ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือ ขอให้มีการ สอบอะไรต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องหลักฐานในคดีนี้ นะครับใหม่อีกครั้งหนึ่งบางบางประเด็นนะ ที่ไม่สามารถบอกได้นะครับแต่จุดสำคัญคือเรื่องของ ของนี่นะการตรวจคราบเลือดบนเรือ คือถ้าหากมีการ มีความโปร่งใสจริงอ่ะ มันต้องตรวจได้อ่ะนะ นะครับต้องตรวจเรือนี้ได้
ครับเท่าที่พูดคุยกับท่านอธิบดีครับมันจะทันกรอบเวลา
เอ่ออย่างนี้ครับ
ครับ
คือระยะเวลาไม่ใช่ปัญหา คือเขาอาจจะสั่ง ไม่ทันยี่สิบสามเขาก็เลื่อนได้ นะคดีมันไม่ได้มีปัญหาอะไรจะเลื่อนอีกกี่นัดก็ได้ นะครับถ้าเกิดว่ามันครบเจ็ดฝาก ก็แค่สัญญาประกันขาด ก็ ไปฟ้องหลัง ขออนุญาตอัยการสูงสุดฟ้องก็ได้นะครับดังนั้นตรงนี้อย่าไปเอาเวลาเป็นตัวตั้ง เอาเวลาที่ว่าให้ท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งเนี่ย ซึ่งเรามีความมั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าท่านคณะเนี่ยเป็นท่านที่ตรงฉินที่สุดอะ เท่าที่ผมทำงานที่นี่มาหลายปีนะ หลายๆคดีที่อยุธยาเนี่ยก็ตรงไปตรงมาหมดนะครับไม่มีไม่มีอะไรที่ ที่ไม่เคยมีมีประวัติด่างพร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้เวลาท่านพิจารณาอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ทางเราก็ขอความเป็นธรรมท่านในเรื่องของการตรวจคราบเลือดนี่แหละเพราะสำคัญเพราะเราก็มีวิดีโอที่มีคราบเลือดอยู่ นะครับ
วันนี้นำมามอบให้ด้วยใช่ไหมคะทั้งภาพแล้วก็วิดีโอที่
ก็นำ มาบดีท่านอธิบดีให้ท่านรองมารับรับเรื่องรับเรื่องแทน แต่ก็ท่านก็ยินดีนะที่จะให้ความเป็นธรรมกับเราเต็มที่นะครับ กับคุณแม่เต็มที่อยู่แล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้รับปากว่าจะมีการสั่งฟ้องเลย
อ๋อไม่เขาต้องสั่งอยู่แล้วครับโดยระเบียบแล้วต้องสั่งอยู่แล้วแต่ว่าจะสั่งวันไหนแค่นั้นเอง จะสั่งก่อนยี่สิบสามหรือสั่งก่อนหลังยี่สิบสามโดยระเบียบนะ เพราะว่าเนื่องจากคุณแม่มาร้องขอความเป็นธรรมด้วยตัวเองเนี่ย โดยระเบียบเราต้องต้องต้องทำ เพราะว่าถึงแม้จะมีการตรวจครั้งหนึ่งแต่มันยังมีเหตุสงสัยไง ที่ประชาชนทั้งประเทศเขายังคาใจอยู่ ว่าเรือลำนี้ ทำไมมันสะอาด สะอาดมาก นะครับแล้วมีการเอาไป แล้วก็มีการเอาไปเนี่ยจำลองเหตุการณ์เนี่ยซึ่งมีสารปนเปื้อนจำนวนมากเนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ย เขาจะไม่ให้เอาเรือของกลางเนี่ยไปจำลองเหตุการณ์ใดทั้งสิ้น จนกว่าว่าผลทางการตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เสร็จสิ้นแล้วนะครับถึงจะไปจำลองได้นะครับแต่นี้เอาไปจำลอง จำลองจนเละเทะหมดแล้วนะซึ่งก็มีสารปนเปื้อนไปหมดไม่ว่าจะเป็นการถอดใบพัดเรือหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ มันมีเหตุพิรุธข้อสงสัยมากมายกับเรือลำนี้นะ
เมื่อวานทางอู่เรือเองก็บอกว่าจะฟ้องคุณอัจฉริยะเพราะว่า
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ผมดำเนินคดีอยู่แล้วบ่ายโมงครับนะพรุ่งนี้บ่ายโมงเจอผมที่กองปราบนะครับสิบโมงเช้าเจอที่แพทยสภานะ
เห็นว่าในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะไปพบทางผอ
ก็อย่างนี้เดี๋ยวเราไปพบทาง ผู้อำนวยการสถาบันนิติ ของกระทรวงยุติธรรมนะครับเพื่อจะไปขอผลชันสูตรเบื้องต้น ที่มีการ ไปตรวจฐานที่เกิดเหตุ ซึ่งเราไปขอที่โรงพักนนทบุรีแล้วเขาปฏิเสธไม่ให้จริงๆเขาต้องให้เพราะว่าแม่เป็นผู้เสียหายนะแต่นี่เขาไม่ให้เราก็ต้องไปที่ ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ดูแลโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตที่ดูแลหมอนิติเวชครับ
อันนี้เป็น
ซึ่งอันนี้เป็นสาระสำคัญเพราะว่า ถ้าเราได้เห็นผลเบื้องต้นเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าน้องแตงโมเนี่ยตายมาแล้วกี่ชั่วโมง แล้วก็เลือดตกตรงไหนนะครับตกแผ่นหลังตกด้านหน้าตกด้านหลังอะไรเงี้ยเราจะเห็นหมดแล้วก็จะดูว่าหมอลงความเห็นอะไรบ้างนะครับตอนนี้ตอนนี้เราไม่มีเอกสารอยู่ในมือเลย ซึ่งจริงๆแล้วเขาต้องให้เรานะครับ
แต่ว่าผลตรงนี้ทางทางคุณแม่เองก็ได้ไปฟังเจ้าหน้าที่
มันไม่ใช่อันนั้นเป็นเรื่องของของการตรวจ ที่ครั้งที่สองซึ่งเราได้มาแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะครับอันนั้นเป็นเพียงแค่ข้ออธิบายเรื่องของบาดแผลว่าเป็นอะไรบ้างแต่ว่าเราอยากได้ผลครั้งแรกมากกว่า เพราะครั้งแรกมันจะดีกว่าครั้งที่สองนะครับตอนนี้เราเราต้องการตามครั้งแรก แต่ตำรวจปฏิเสธเรามาตลอดนะครับจริงๆตำรวจชุดนี้มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ คือถ้าคุณโปร่งใสทุกอย่างเนี่ยคุณต้องให้เราบ้าง อะไรคุณกล้าแต่ว่าความลับในสำนวนความลับในสำนวนแล้วผมถามว่าความลับในสำนวนแล้วทำไมถึงหลุดออกไปข้างนอกมากมาย เอกสารต่างๆถึงหลุดออกไปได้ไงนะก็ลองไปคิดเองแล้วกันนะครับ
พี่อยากค่ะพี่อยากพี่อยากมั่นใจมากแค่ไหนสำหรับคราบเลือดที่พี่อยากแบบมีหลักฐานเพราะว่าทางฝั่งของอู่ต่อเรือเขาก็บอกว่าเขามั่นใจเหมือนกันว่าไม่มีการล้าง
แล้วเขาเรือไปแล้วเขาเรือไปทำไมตีสองถึงตีสี่เอาเรือเรือเขามีหน้าที่เขาเป็นเจ้าของอู่เก็บเรือนะ เขาไม่ใช่เอาเรือของปอเนี่ยไปขับตั้งแต่ตีสองยันตีห้า แล้วคุณเอาไปขับที่ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง นะไปส่งใครแล้วคุณมาวนที่วัดค้างคาวนะทำไมตั้งชั่วโมงหนึ่ง อ่าแล้วแล้วคุณเอาเรือมาเก็บเนี่ยแล้วปอโทรหาไอ้หลังเนี่ยลูกน้องของคนขับไอ้เจ้าของอู่เก็บเรือเนี่ยตีหนึ่งครึ่งเนี่ยโทรมาหาเรื่องอะไร อ่า คุณตอบคำถามผมไม่ได้หน่อยแล้วน้ำยายี่ห้อไอริสเนี่ย นะที่เอาไว้ล้างคราบเลือดเนี่ย คุณเอามาจากใครเอามาจากเพื่อนคุณไม่ใช่เหรอ นะนะนะลองดูแล้วกันเพราะว่าผมมีวิดีโอเป็นหลักฐานหมดแหละนะครับ
อย่างเพื่อนเขาก็บอกว่าเขาขายน้ำยาเนี้ยเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่มีทางเอามาในช่วงเวลาที่พี่อยากบอกว่าตีสองถึงตีห้าแน่นอน
อ้าว แล้วผมถามว่า คุณมีกล้องวงจรปิดไหมล่ะ คุณไม่จำเป็นต้องล้างตีสองถึงตีอะไรเนี่ยเพราะว่าวันนี้มันวัดกันที่ภาพถ่ายของ กรมเจ้าท่าตำรวจก็ไปสั่งให้กรมเจ้าท่าให้ลบภาพทิ้งให้หมดอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกไหม อ่าแล้วก็สองคือภาพต่างๆเนี่ยอยู่ที่พอถอมันมีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูได้ว่า วิดีโอของเราเนี่ยในเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้า นะที่มีคราบเลือดกับ ที่ภาพถ่ายของพอถอในวันที่มาพบเรือของกลาง มีภาพมีมีภาพนี้ไหมปรากฏอยู่ไหม มีการล้างทำความสะอาดไหมมันมันบอกด้วยภาพของพิสูจน์หลักฐานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพอถอเขามาตรวจมาตรวจเนี่ยครั้งแรกตรวจเบื้องต้นเนี่ยเขามีการถ่ายภาพไว้อยู่ดังนั้นไม่ต้องตื่นเต้นทุกอย่างว่าที่พยานหลักฐาน โอเคเนาะ
ครับคุณในส่วนของคุณแม่ส่วนตัวแล้วอยากให้มีการสอบอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ในส่วนของคุณแม่เองอะครับ มีประเด็นไหนที่อยากให้สอบเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
ก็ก็อย่างที่ผมเรียนนะมีแปดข้อ
ก็ รวบรวมมาแล้วแปดข้อ
ครับ คุณแม่ได้เห็นพยานหลักฐานอะไรต่างๆจากคุณอัจฉริยะอะไรหรือเปล่าครับ
ก็บอกไปแล้วเมื่อวานครับเพราะว่าพอ คือเมื่อวานเนี่ยพอเราให้แม่เนี่ยมาให้สัมภาษณ์เนี่ย เรื่องของนะเรื่องของไอ้โทรศัพท์เนี่ย บางช่องก็ไปเขียนโจมตีคุณแม่ด้วยซ้ำไป ซึ่งอันเนี้ยผมผมมองว่า คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดเป็นแม่คุณน่ะ นะแล้วคุณถูกซักถามแบบนั้นแล้วก็เราอุตส่าห์ให้คุณแม่ให้เกียรติแล้วมามาให้สัมภาษณ์แล้วแต่คุณเอาไปบิดเบือนเนี่ยเราเป็นแม่คุณแล้วคุณรู้สึกไงผมถามแค่นั้นเองลองนึกนึกถึงออกเขาออกเราบ้างคุณแม่เขาก็มี คุณแม่ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันแล้วคุณเอาไปเขียน กำกวมอย่างเงี้ยคนก็ด่าแม่อย่างเดียว สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมผมตอบแทนเลยครับว่าเรายืนยันว่าเรามีการร้องโดยคุณแม่มอบอำนาจไปแล้วแปดข้อนะครับส่วนท่านอัยการจะสั่งอย่างไรนี่เราไม่ก้าวล่วงนะครับเป็นเป็นหน้าที่ของท่านนะครับ นะ ตามนี้นะครับ
ขอขอขออีกคำถามหนึ่งคุณแม่ทราบข่าวที่ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้บิดเบือนแม่อยากจะพูดถึงข่าวที่มันออกมายังไงครับ
มันมันอย่างนี้ครับเรื่องเงินสามแสนนะเอาผมตอบให้คุณแม่เลย
คุณไม่ไม่เห็น
เรื่องเงินสามแสนน่ะเขาก็ไม่ได้ให้คุณแม่นะครับเขาให้คนอื่นซึ่งผมก็บอกแล้วว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบของสอท เพราะว่ามันมันโอนผ่านมาจากต่างประเทศนะแล้ววันเวลาเนี่ยมันโอนมาวันที่สามเดือนสองนะซึ่งมันมันโอนมาก่อนเกิดเหตุคดีแตงโม ผมถึงบอกว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็อธิบายให้ฟังแล้วนะ โอเคนะ
ครับที่อัดสุดท้ายละมีคลิปเสียงที่บังแจ็คเอามาโพสต์เปิดเผยว่าอ้างว่าเป็นเสียงของเบิร์ตคุยกับตัวเขา
อันนี้เราเราเราพูดตรงเราไปก้าวล่วงไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคนโพสต์แล้วเราก็ นะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงไม่จริง นะครับเราขอไม่ตอบดีกว่านะเดี๋ยวเป็นประเด็นอีกนะครับ
มีหลักฐานอะไรที่อยากจะได้จาก
ไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็น
เพราะเราเราพร้อมอยู่แล้วตอนนี้ นะเพราะว่าทุกอย่างคือ เราก็คือฝากความหวังว่าบางแจ็คถ้าเป็นสุภาพบุรุษนะ ก็รีบเอามือถือมาคืนคุณแม่หน่อยเพราะคุณแม่ต้องใช้นะครับแต่เราไม่ได้เอามาใช้เป็นหลักฐานแต่คุณแม่อยากจะให้ทางสอทอไปกู้ข้อมูลแค่นั้นเอง นะครับ
เป็นยังไงคะเมื่อวานที่เลขายุติธรรมบอกว่าคดีเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึง
เออ
ฆาตกรรมแต่ว่าเป็น
ทำไมมันไม่ดำเมื่อวานทำไมไม่ดำน้ำลงไปหาหลักฐานเลย นะถามว่า ดี เอส ไอ นะครับนะ คุณคุณตั้งใจทำหรือเปล่าคดีนี้ พอคุณรู้ว่าเราจะฟ้องตรง เอามาตบตาประชาชนในการไปนั่งเรือนะล่องเรือหารักนะ ถ้าแน่จริงดำน้ำด้วยดิ เออมีเครื่องมือพิเศษไม่ใช่เหรอ ดี เอส ไอ ให้เอาเครื่องมือมา ถามว่า ดี เอส ไอ มีผลงานหาอะไรบ้างหกเดือนที่ผ่านมาโอเคนะ
ลูกนี้ขึ้นมา
แค่นี้แม่สู้เต็มร้อยอยู่แล้ว
วันนี้ที่เดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมค่ะ
ก็เหมือนเดิมแหละค่ะก็สู้เพื่อลูก สู้สู้จริงๆ
ขออนุญาตนะครับ
วันวันวันนี้คิดว่าจะได้ความเป็นธรรมใช่ไหมคะ
เบิร์ดไหนคะ
คุณคุณเบิร์ดแฟนพี่แตงโมครับ
อ๋อไม่ไม่ได้คุย
ตอนนี้สังคมบอกว่าคุณเบิร์ดดูนิ่งไปเงียบไปไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องคดีบ้างเลย
เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ตลอดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ไหมครับคุณแม่
ขออนุญาต
เบิร์ดเขาเป็นคนเงียบๆค่ะเขาไม่ไม่คุย
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
แม่เขายังไม่คุย
นะแม่ไป
ขออนุญาตนะครับ
อย่างวันนี้
แม่คะก่อนหน้านี้คุณแม่ให้อภัยคนบนเรือเพราะว่า
คุณแม่สู้เพื่อลูก
สู้เพื่อลูก
ค่ะสู้สู้
คือวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันแล้วเอางี้ว่านะวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันแล้ว วันนี้เรา
คุณแม่เข้มแข็งขึ้น
วันนี้แม่เนี่ยนะครับ
มี
แข็งแกร่งขึ้น
ช่วยเยอะ
แล้วก็มีคนมาช่วยเยอะนะครับไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนทนายคนเดิม
เมื่อวานที่คุณแม่พูดบอกไร้ความหวังจากทนายนั่นหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เคยไปปรึกษากับทนายแล้วเขาไม่ให้ความช่วยเหลือเหรอคะหรือยังไง
นะโอเคเนาะ
ขออนุญาตนะครับ
คือไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
ครับ
พี่อ่านพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปไหนบ้างนะพี่พี่อ่านครับ
คุณแม่ลุกลุก
จะให้แม่ช่วยไง
โอเคขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับอันนี้ไปไหนต่อครับเนี่ยแม่
ไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
อ๋อ
อันนี้ไปบ่ายสอง
ครับ
แล้วขอขอขอกำหนดการ
ไม่ไม่ อาจจะให้พาแม่ไปไหว้พระ
พี่อาจพี่อาจขออนุญาตขอกำหนดการพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ขอกำหนดการวันพรุ่งนี้อีกครั้ง
พรุ่งนี้ผมลงหมายไปแล้ว
เอ่อสิบโมงเช้าไปแพทย์แพทยสภานะฮะ แล้วก็บ่ายโมงไปแจ้งความกองปราบแจ้งความไปขออนุญาต เมื่อกี้นะ
สู้เพื่อลูก
อยากพูดอะไรถึงวันนี้บ้างที่วันนี้เราออกมาต่อสู้วันนี้ค่ะ
ก็ก็ดีใจขึ้นทุกวันทุกวันนะคะดีใจแล้วก็ภูมิใจที่คนที่ช่วยเหลือเราก็ยังช่วยเหลือเราอยู่
ค่ะ วันนี้เราเข้มแข็ง
เข้มแข็งค่ะ
ที่ผ่านมามันคือ
พี่ขออนุญาต
หมดความหวังเลย
ไม่ไม่หมด คุณแม่ไม่ไหว
ทีมยิงเลยตอนสัมภาษณ์
ครับท่านผู้ชมก็เมื่อสักครู่นี้เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับหลังพาคุณแม่พนิดามาสำนักงานอัยการภาคหนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยนายอัจฉริยะระบุว่าได้รับมอบอำนาจเพื่อจากคุณแม่นะครับเพื่อร้องขอความเป็นธรรมในการตรวจสอบหาคราบเลือดบนเรืออีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็น ครับเป็นหนึ่งในแปดข้อเรียกร้องที่มีการขอให้มีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดย ในวันนี้ลำดับถัดไปคุณอัจฉริยะจะไปขอผลการผลการชันสูตรศพของคุณแตงโมอีกครั้งที่สถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้นะครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรเรามาติดตามกันอีกครั้งกับเพจข่าวสดออนไลน์นะครับสวัสดีครับ